ไปเลยบ๊ายบาย
จุดต่อไปเป็นสวนดอกไม้นะคะทุกคน
อีกแล้วลูกพี่ใหม่ร้องอีกแล้วพี่ใหม่ทำไมไม่ดูลูกดีๆล่ะคะ นี่เราได้ถ่ายรูปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
สิงห์ปาร์คเชียงราย
ใช่แล้วนะคะทุกคนนี่เลยแล้วตอนนี้เราก็เช่ารถกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีคนขับด้วยหล่อจังเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะตามพี่กุ้งกับน้องดีไซน์ไปนะคะพี่เกลลี่ โดนเกลลี่อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะคะทุกคน เราเช่ารถกอล์ฟมานะคะ4ที่นั่ง 1,000 บาทนะคะทุกคนโอ้โหเราจะได้แบบว่าขี่รถชมที่นี่กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามาครั้งแรกเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงจุดที่1แล้วนะคะจุดที่1ชื่อว่าอะไรนะพี่โยก
Swan Lake ครับ
โอเค
อิงแลนด์มาแล้ว Swan Lake
<laughs> Swan Lake
พูดง่ายก็บ่อหงส์นั่นแหละครับ
ใช่ใช่อะไรนะครับ ยีราฟบอกยีราฟยังไม่ถึงลูกยีราฟอยู่ด้านในครับเดี๋ยวเราไปจุดแรกกันก่อนเนาะไปดูที่มีหงส์หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ่อหงส์นะทุกคน ไปดูกันข้างในมีบ่อหงส์ด้วยค่ะลองเข้าไปดูกันเร็ว เร็วเร็วเร็ว
บ่อหงส์บ่อหงส์
หงส์แดงไม่เข้า
บ่อหงส์เว้ย
บ่อหงส์บ่อหงส์ ไปดูดิว่ามีข้างในมีหงส์หรือเปล่าทำไมเคยรู้จักหงส์ไหม นี่ทุกคนเราเจอแล้วนะบ่อหงส์นั่นก็คือหงส์นั่นเองนะคะหงส์จะอยู่รวมกับน้องปลา ไปตอนนี้ธันวาซื้ออาหารมาแล้วนะคะโอ้ซื้ออาหารมาแล้วใส่ตรงไหนอะลูก นี่เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะแล้วอาหารมันก็จะไหลเข้าไปหาน้องปลา พี่เกเทด้วยจับมือกันเนาะ
หมดแล้ว
ว้าว ทุกคนเราจะไปจุดที่2นะคะจุดแรกของเราบ่อหงส์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่กุ้งก็กำลังจะเดินทางมานะคะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหใจเย็นๆใจเย็น <laughs> สนุกสนานกับการถอยรถกับเดินหน้ามาก ไปค่ะถอยรถเลยถอยเลยถอยเลย อ้าว ไปเลยบ๊ายบาย ไปค่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเกลลี่ก็พาทุกคนเนี่ยมานั่งรถกับแม่กุ้งนะคะพ่อป๋องแล้วก็น้องดีไซน์ นี่จุดต่อไปเป็นสวนดอกไม้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเรามาสวนดอกไม้ทุกคนเห็นไหมนี่นี่
นี่นะใช่แล้วหรือเปล่า
นี่สวนดอกไม้ ร้อนด้วยนะคะ
ใช่อันนี้แหละสวนดอกไม้นะแต่ว่า
มันร้อนเกิน
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกลางทางก็จะมีสวนดอกไม้ด้วย สวยมากเลยนะคะ
นี่รถตรงนั้นก็คือรถแม่เกดนะคะ
หลายดอก
โอ้ดูที่ถ่ายเลย
โอ้โห แม่บันไดสวยมากเลย
นี่ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร่มๆนะคะโอ้โห แบบว่า แบบว่าอยากหนีซอมบี้เลยดูดิดูดิโอ้ย
ป่ายางแล้วผมนึกถึงจริงเลยอ่ะ
ปะยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย
<laughs>
ขับมอเตอร์ไซค์
ไปแล้วไปแล้ว
และจุดต่อไปนะคะทุกคนเราจะไปสวนสัตว์กัน
ใช่แล้วทำมาหน้ามาแล้วจะไปสวนสัตว์แล้วทำยังไงเย
เย่เย่กันเย่
<laughs> ไปกันเลยทุกคนขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นนอนขึ้นนอน โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่อุ้ยเราเจอกับม้าลายยีราฟแล้ว
โอ้ยโอ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรก
ว้า ว
คันนู้นซิ่งจังคันนี้ไม่มีแรงเลยอ่ะ
คันนี้มันซิ่งมากทุกคน อ่ะไป อุ้ยเราไปซื้ออาหารให้ยีราฟกันนะ นี่ทุกคนตอนนี้เราซื้ออะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อร่อย
<laughs> นี่ซื้อผักซื้อพืชมาให้น้องอะไรครับอันนี้เรียกว่าอะไรธันวา
มาลาย
ม้าลายโอ้โห ดูสิลายจริงๆเลยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เจ
แรงมากแรงมากแรงมากเขาหิวอ่ะ
เอา
เขาหิว
แล้วเราต้องให้ทั้งก้านอย่างนี้เลยเหรออุ้ย
เออใช่เราต้องให้ทั้งก้านเลย
เอาไปเอาไปเอาไปเนี่ย
ธันวาระวังนะ
เจ็บดู
อุ้ยอุ้ยพี่ใหม่ป้อนข้างบนนะคะพี่ใหม่ป้อนข้างบน ธันวาระวังอีกนะระวังอุ้ยเขาดึงอ่ะเพราะว่าเขาต้องใช้แรงนะ
โอ๊ยเจ็บ
แต่ฟันเขาสวยนะทุกคนฟันเขาขาวมากเลยอ่ะ
เขาจัดฟันมา
เออก็แบบฟันทั่วดูดิ
โอ๊ย เจ็บเอา
เฮ้ย
เขาเคี้ยวไม่ทัน
กินแล้วก็เอาก้านข้างล่างออก
สวัสดีสวัสดี
ถ้าทำมาให้คนเดียวนี่เราจะเข้าไป
สองไป
มา
ไปเลย
ไปเลยไปเลย ไว้ไว้ ตกใจตกใจ ไปค่ะทุกคนหลังจากที่ให้อาหารสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะลุยกันต่ออีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนนี่แม่กุ้งน้องดีไซน์เกลลี่นะคะนั่งคันนู้นนะนี่นะคะทุกคนเรามาจอดอีกหนึ่งจุดแล้วนะคะจุดนี้เป็นไฮไลท์เลย zipline นะคะทุกคนค่ะนี่เท่ากับตึก 7-8 ชั้น 9 ชั้นเลยนะทุกคนคือสูงมากนี่นะเป็นเส้นแบบสลิงนะที่เขาจะต้องโหนมานะคะทุกคนโอ้โห ไกลมากนะอันนี้ถ้าใครอยากเล่นนะสามารถมาได้ที่สิงห์ปาร์คเลยนะคะโซนนี้ก็จะเป็นจุดโซนไอศครีมค่ะเขามีไอศครีมขายด้วยนะเป็นแบบนี้เลยประมาณนี้ถ้าเกิดมาตอนเย็นๆก็จะคุ้มค่าหน่อยอากาศจะเย็นๆนะคะจะนั่งทานไอติมได้อย่างสนุกสนานเลย โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานั่งพักกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แดดก็เริ่มร่มแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปจุดสุดท้ายกันนั่นก็คือจุดสิงห์ปาร์คนะคะด้านหน้าสุดเลยนะ
เป็นใหญ่
ไปถ่ายรูปอะไรนะครับ
จุดนี้ที่เดียวบอกว่าเป็นใหญ่
โอ้ โอเคโอเคและนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เรารอมาถ่ายรูปนะคะทุกคนนั่นก็คือหน้าเจ้าสิงตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่คนก็ทยอยกันมาแล้วนะคะเนื่องจากว่าตอนที่เรามาถึงประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะทุกคนแล้วมันร้อนมากช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ5 โมงกว่าแล้วเนาะแดดก็เริ่มร่มแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปกันจุดนี้นะคะ นู่นแม่กุ้งน้องดีไซน์เดินไปข้างหน้าแล้ว คือเหนื่อยมากทุกคนที่นี่นะ มันใหญ่มันกว้างมาก นี่
แค่สิ่ง
พี่ไม้เร็วๆพี่ไม้
แค่ตรงสิ่งนี้ก็ใหญ่กว่าห้องนอนแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ดูดิ
ไม่ไหวแล้วครับทุกคน
เออยมยมยม
ยม
อ้าว นี่เราได้ถ่ายรูปแล้วนะคะ นี่
ก็ถ่ายใหม่
หนึ่งสองสาม
อีกแล้วลูกพี่ใหม่ร้องอีกแล้วพี่ใหม่ไม่ดูลูกดีๆล่ะคะปล่อยให้ลูกร้องอยู่ได้อ่ะ
ใส่แว่นมาใส่แว่นมาใส่แว่นมาใส่แว่น
มันไม่ใส่มันไม่
ว่าง่วงนอนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วกลับโรงแรมกันแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องธันวาง่วงนอนแล้วเหนื่อยมากเลยมาตั้งแต่ออกบ้านออกโรงแรมตั้งแต่เช้าเลยนะคะ อ๋อง่วงนอนน้องแอ้ง่วงนอนเหรอลูกเป็นน้องแอ้2 เดือน3 เดือนอะไรอย่างนี้ เอานี้หน่อยนี้หน่อยคนสวยจะถ่ายรูป โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะเราก็มาเที่ยวสิงห์ปาร์คเชียงรายเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหนื่อยมากทุกคนร้อนมากแต่ก็ สนุกนะคะ
และนะคะอยากให้เกลลี่นะคะไปเที่ยวจังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาสิงห์ปาร์คเชียงรายเรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ